ก็สวัสดีครับ มาพบกับช่อง Porto no1 นะครับ วันนี้ผมจะพาพ่อไปเล่น สี่ วี สี่ ธรรมดาไปพาพ่อฝึกฝีมือนะครับ สองเกมนะครับ เชิญพ่อไปละวันนี้เราก็จะไปเล่น สี่สี่ธรรมดากันใช่ไหมครับ
สี่สี่เหรอ
ใช่ครับ
ให้ป้าไปลองยิงใช่ไหม
ครับ
ลงแรงหรือเปล่า
ไม่ใช่ครับ สี่สี่ธรรมดา
โอเค
โอเค กดเลย มาครับ เจอห้องไว้จัดครับ
I trained myself for this on Bermuda.
Apparently, I'm special enough to be the chosen one.
มาครับ ตอนแรกก็จะใช้เป็น เอ็ม ห้าร้อยนะครับ ฝั่งโน้นมีน่าจะมีตัวเต็งอยู่ครับ
ตัวไปทางไหนอะลูก
มาด้านขวาครับ
ไม่มีคนเดินตัวอยู่ด้านซ้าย
อุ้ยมี อุ้ยเพื่อนยิงดาวหนึ่งเลยเหรอ
ไม่มีคน
หัวแตก มาสิครับ
First blood.
อุ้ยเพื่อนดาว
เพื่อนยังไม่ดาวครับ แต่เพื่อนจะดาวแล้ว ขอจูบปากมากระจาย ผมไม่ตาย
Double kill.
สว ย
พี่ไปไม่เอาจริงเลยนะเนี่ย
<laughs> ยังคิวใครไม่ได้สักตัวเลยอะ
ยังไม่ได้ยิงใครเลยดีกว่า <laughs>
มาครับโครน
วิ่ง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 
บอกเลยผมงัดหัวดีสุดได้ตึงมากฮะ ว้าว คนไม่มีอะไรหรอ เขาน่าจะยื้อ อุ้ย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 เพื่อนดาวแล้วหนึ่ง
เฮ้ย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 
อุ้ยมันอยู่ข้างบน
First blood.
โอ้ผมจะแตกทุกคน
โอ้ปลาโดน
โอ้โหผมผมตายครับ
มันอยู่บ้านขวา
ใช่ เอาเพื่อนยืนนิ่งเลยอะ
หลุดหรือเปล่า
เพื่อนไม่ได้หลุดครับ เพื่อนน่าจะกิน เพื่อนเขาน่าจะกินมาม่าอยู่ครับ หรือเปล่า
อ้าวยืนทำอะไรวะ
ไม่รู้ครับ เพื่อนเขายืนทำอะไรก็ไม่รู้ แต่ที่รู้ๆน่าจะดักนะครับ น่าจะ น่าจะนะน่าจะ
วงมาแล้ววงมาแล้ว
ไม่นะเพื่อน เพื่อนน่าจะกินมาม่าอยู่นะ ไม่ ไม่นะ โดนเขาดักครับ เชื่อผมดิ เนี่ย
Double
อ้าว
หัวแตก
kill.
ลำโพงปิดลำโพงปิดลำโพงเลยปะใช่ อันนี้ อันนี้ เมื่อกี้เขาพูดไม่เพราะเลยนะครับ
Need equipment.
ผมเลยปิด เอ่อ ปิดลำโพงนะ
อ้าวทำไมปลาซื้อของไม่ได้อ่ะ
นี่ไงยังไม่ได้กดซื้ออันนี้เลย
อ๋อ
โอ้ยมันจะเริ่มแล้วนะป้า
โอเคแล้ว
อุ๊ย อุ๊ยจะแตก
โว้ยอะไรอ่ะ
โดนเขายิงไกล
อยู่
เอื้อ โอ้จะงัดหัวแต่ตายก่อนเพื่อนเลย มาช่วยหน่อย
ตรงไหนครับ
อยู่ตรงนั้นครับ บาระวัง อ้วเอื้อ
First blood.
โอ้มันโอ้ยเปเตอร์
เพื่อนเพื่อนเก่งอยู่เพื่อนเก่งอยู่
เก่งอยู่เพื่อนแบก
เพื่อนคนนี้เขาไม่ทำอะไรเลยอ่ะ
Double kill. Triple kill.
ตายครับ โอ้ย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 ซ้ำศพดราม่านะครับซ้ำศพดราม่านะครับ <laughs> เขาปาระเบิดทำไมอ่ะ มาครับเดี๋ยวผมตอนนี้ผมเอาจริงเลยละกัน ปกติก็ไม่ได้เอาจริงมาหลายรอบแล้วนะ
ไปไปอ้อมข้างก่อน
เขาน่าจะกระโดดข้ามหน้าต่างมา
มาซ้ายมาซ้าย
เขามาซ้ายเหรอ
มาทางฟ้า
เขามาซ้าย เดี๋ยวผมไปช่วยป้าก่อนแล้วกันนะครับทุกคน
ไปยิงขู่แล้ว
ทุกคนทางบ้านนะฮะ อยู่ตรงไหน อ๋อเจอแล้ว
โอ้ โอ้มันอยู่ในบ้าน
โอ้
First blood.
มันกระโดดยิงอ่ะ เมื่อกี้เหมือนเขาจะซ้ำศพนะ
ป้าลองฝึกไอ้วอลไอ้วอล
อันนี้ครับ
อ๋อน้ำแข็งเอง
ใช่
ป้าจะใช้
เวลาจะตั้งเราก็เห็นอันนี้ไหมเราก็ตั้ง ป้าระวังป้า
โอ้โอ้โอ้ตั้งแล้วตั้งแล้วตั้งแล้ว
อุ้ย
โอ้ย อ๋อมันอยู่ด้านบน
ใช่ อุ้ยมีตัว มีตัว มีตัวกับตัวป้า ป้าดูตัวก็ได้
First blood.
โอเค
ป้าดูตัวก็ได้
ตัวสู้ๆ
Double kill.
ป้าดูตัวก็ได้
ครับ
หัวแตก หัวแตกกับบานโยก
หนึ่งหนึ่งลูกมันอยู่ตรงไอ้ผู้หญิง โอ้ยมันชุบมันละมันชุบเพื่อน โอ้จะขึ้นยังไง
อะ
Double kill.
เออ
ไม่เป็นไรครับ เกมที่สองครับ
ก็ยังวอร์มมืออยู่
ใช่ครับ
<laughs>
มาทุกคนผมแต่งตัวใหม่ละ แป๊บนึงนะครับทุกคน แต่งตัวใหม่กันนะครับ
โอ้ปาได้รางวัลอะไรไม่รู้
อุ้ย ได้ เอาได้ตัวละคร
อ๋อปาได้ตัวละครด้วย
ใช่ แป๊บนึงนะครับทุกคนใจเย็นนะครับ แต่งตัวกันนะครับ มาทุกคน ผมแต่งตัวเป็นอย่างนี้ละกัน ผมว่าผมตึงแล้วแหละนะครับ กดเลยนะครับ
ไปเลย
ไปเลยนะครับ อื้อหือ ป้าเต้น มาครับทุกคน มาอยู่ในเกมกันแล้วนะครับ โอ้มีคนใส่ชุดเป็นจัสตินบีเบอร์ด้วยนะครับ คนนี้นะครับ ผมก็ได้แล้วนะครับ แต่ผมใช้เป็นสไตเลอร์กับ
เฮ้ยของปาเปลี่ยนเป็นเป็นผู้หญิงเฉยเลยอะ
ใช่ไงป้าป้าสวมใส่ผู้หญิงเมื่อกี้ ใช่ไหม
โอ้น่าจะใช่ปาไปกดรับมันเนี่ย
ใช่
ไปกดรับปุ๊บก็เปลี่ยนเลย
ป้าได้รับตัวละครฟรีด้วย
เหรอ
หัวแตกหนึ่งครับ
อยู่บนอยู่บนเฮ้ยโอ้โหปายิงมันเจ็บนิดหน่อยยิงปลาล้มเลย
จัสตินบีเบอร์ ตอนนี้จัสตินบีเบอร์เอาจริงนะฮะ โอ้โห ผมจะยิงหัวแต่มันยิงไม่ได้
เฮ้ยมันมาหลังมันมาหลัง
First blood.
เอื้อเพื่อนดาว
เพื่อนมาหลัง ดาวเรื่อง
แต่เหลือเพื่อนอีกคนหนึ่ง เพื่อนคนนี้น่าจะตึงอยู่นะครับ
ใช่ไหมแต่มันสี่เออมันสามเดี๋ยว
เอื้อ ผมยังไม่ตาย แต่ผมกำลังจะตาย เฮ้ย เพื่อนเรา
Double
โอ้โ
โอ้โดนเคียว
kill.
ห
ฟัน
เพื่อนเราเก่งอยู่นะครับ แต่โดนเขียวฟันนะครับ
เพื่อน เขาซื้อเคียวมาเลยเหรอ
น่าใช่ครับ
Need equipment.
เขาเก็บจากกล่อง airdrop ครับ
อืม
<laughs> ขึ้นได้ด้วย มาผมเอาจริงแล้วทุกคน เพื่อนยิงล้มหนึ่งเลย
โอ้ยมันยิงมา มันยิงมา มันอยู่ด้านบน
First blood.
ปาระวังครับปาระวัง ผมผมเห็นเขาแล้วนะฮะ
ระเบิดระวังระวังเฮ้ย
อะอ้าวมันอยู่ข้างบนนี่ว่าอือหือเพื่อนเราไม่ทำอะไรเลยฮะ
เพื่อนเราก็โดน
สวย
The Bag The Bag
ใช่ครับ The Bag เพื่อนน่าจะไม่รอดนะครับ เพราะเขามีปืน มีซองนะครับ เพราะเพื่อนปืน อุ้ยเหมือนเหมือนเขาจะเห็นแล้ว
Double kill.
โดนงัดหัวแตกครับผมมาทุกคนผมเอาจริง เอาจริงๆแล้วนะ ผมจะไม่พูดเล่นแล้ว อันนี้เอาจริงแบบ
Need equipment.
จริงที่สุดระดับประเทศไทยนะครับทุกคน
ประเทศไทยอีกแล้ว
<laughs>
เขาไปเขาไปเขาไปนอกโลกกันแล้ว
เขาเป็นต่างดาวอือหือป้าซื้อซองควงนะฮะ ปืนนี้บอกเลยโกงมากนะครับ ยิงสองทีแตก
จะได้ยิงหรือเปล่าเนี่ยปัญหา
ใช่ ผมว่าเขาดักผม อยู่ข้างบน ลานเปอร์ ใครเชื่อผม
เจอ ไปเจอเขาแล้วไปเจอเขาแล้วอย่างนั้นโน่นโน่นเขาอยู่ชั้นสอง
หัวแตกครับผม
มีหนึ่งตัวขึ้นไปแล้ว
หัวแตกครับผม
ตายหนึ่ง
อุ้ย ดาวระเบิด <laughs> ป้าชูมา
First blood.
สวย ป้าสวย สวยมาก ขึ้นมาจุบตัวหน่อย
กลางไปกลางไปกลางไป
ป้านั่งนะ นั่งนั่งมีตัว มีตัว
ทุบไงก็เงี้ย
ชุบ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 
Thanks.
โอเค
หัวแตกนะครับ
Double kill.
ใครยิงปลาเมื่อกี้
มีคนยิงป้าด้วยเหรอ ไหนคนไหนยิงป้า
อีกตัวหนึ่งไม่รู้อยู่ไหนนะครับ
นะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ผมว่าผมจะเล่นเป็น เอ ดับเบิลยู ดีกว่า แป๊บนึงนะครับทุกคน อื้อหือ เพื่อนโดนยิงครับทุกคน เดี๋ยวผมไปช่วยเพื่อนก่อนนะ
อ้าว
ฟ้าระวังครับ
โอ้ยเจอแล้วเจอแล้ว
Double kill.
ฟ้าเก่งจังเลยอ่ะ ยิงได้ด้วย
ฟุก บอกแล้วอย่าให้ปะปะเอาจริง
ครับ
<laughs>
มาทุกคนผมเล่นเป็นสายสไนละ มาทุกคน
ไม่รู้เขามาฝั่งไหนเนาะ
ใช่ครับทุกคน
อ๋ออยู่ฝั่งขวาป้าเห็นแล้ว
โอเคครับ เดี๋ยวผมไปช่วยป้าก่อนนะฮะ
ใช่ไหมวะ
อุ้ยมีสไนด์ด้วย เดี๋ยวผม
นั่นไงอยู่ฝั่งขวาจริงด้วย
โอเคครับทุกคน ผมเจอ พ่อผมบอกแล้วนะครับ อยู่ตรงไหนครับ อือหือมันดับไปแล้วตัวนึง อุ้ยมีตัว
อยู่ด้านขวาด้วยตรงตรงนี้ก็มี
ใช่ครับ ตัวยิงเขาเจ็บแล้วนะครับ
First blood.
ผมจะอ้อมนะครับ อ้า ทุกคนช่วยผมด้วย อ้า ตาย มันเยอะมากเลยครับทุกคน
บนอะ
เพื่อนไม่มาช่วยเลย
Double kill.
ป้าอุตส่าห์กระโดดมา
ระเบิดทีนี้ ระเบิด ระเบิดเวลาลงแล้วบอลรับคนที่ต้องคุย นาฬิกาแล้ว แล้วจังหวะนี้เพื่อน เพื่อน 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 เพื่อนยังไงครับ แล้วจังหวะนี้เพื่อน
เพื่อนบอกเก็บ
สับอะไรก็ไม่รู้นะครับ
Double kill.
เพื่อนบอกว่าสับอะไรไม่รู้นะครับ แต่สับไว้ก่อน
อืม
ตอนนี้ผมก็ใช้เป็นซองแชร์มาสเตอร์นะครับ แล้วก็อย่างนี้นะครับ แล้วก็ตั้งอย่างนี้นะครับ ผมดักรอเลยละกัน เพราะยังไงเขาผมว่าเขาจะมาด้านนี้อยู่แล้วนะฮะ โอ้ยโอ้ยตกตกตก เขาน่าจะมาตรงแอร์ดรอป
อุ้ยนั่นไง
นี่ไงผมว่าละ
ใครล้มอ่ะ
ไม่ได้ล้มครับ
โอ้ใช่
เขาจะดันมาหรือเปล่า
นี่
First blood.
จะแล้วจังหวะนี้ผมเอาจริงนะ ป้าดูโต๊ะสิ
เหลือสาม เหลือสามสาม
Double kill.
ดาวครับผม
อุ้ยอุ้ย
Triple kill.
ได้ครับ
ทำไมเขาลุกไม่ได้อะงง
เขามีที่ชุบชีวิตครับ
เหรอเจอทีมโกโลโกโซเข้าไป
<laughs> บอกเลยผมเอาจริงนะตาเนี่ย
สูสีอยู่สูสีอยู่
ใช่ครับ แต่เขาก็จะนำผมแล้วนะเมื่อกี้ เนี่ยสามสองแล้วนะทุกคนเขาเนี่ย
สูสีสูสี
ถ้าผมแพ้ตานี้นะ เขาชนะเลยนะครับ ผมว่าผมปาระเบิดดีกว่า ไปทางนู้น
หัวข้าง
ว้าระเบิด ระเบิดตัวเอง
อุ้ยเจอแล้ว
First blood.
ไหวไหมครับ
ล้มหนึ่ง
สวยครับ
มีอีกตัว
ปาระวัง อุ้ย
โอ้ยล้มโอ้เสียดาย
เดี๋ยวตัวมาช่วย
Double kill.
อ้าวชนะแล้ว
ชนะ ถ้าชนะอย่างไว มาซูซิโอซูซิ
Thanks.
ใช่ครับ อันนี้รอบตัดสินแล้วนะครับ ว่าใครจะชนะนะครับ
กินเห็ดเพิ่มพลังก่อน
ใช่ โอ้โห เพื่อนซื้อเห็ดแจกครับ ผมก็มี
เก็บเก็บเก็บมา
นี่ไง นี่ไง ป้าไม่เก็บอ่ะ
นะ
เดินเข้าไป นี่ไง มาครับทุกคน อุ้ย ผมโลกนะ เมื่อกี้ ผมไม่เห็นเขาเลยนะ
อยู่ทางนี้ทางซ้ายทางซ้าย
หรอครับ
ซ้ายเห็นสองสามตัวเลย
อุ้ย
ยืนอยู่ตรงโกดัง
เจ็บหนึ่งแล้วฮะ ผมช้าเลยไง ผมไม่รอไง
เจ็บแล้วมันเจ็บแล้ว
ดาวหนึ่งครับ ดาวสองครับ
เจ็บอยู่เจ็บอยู่อยู่ตรงรถอยู่ตรงรถล้มหนึ่งล้มหนึ่ง
ดูครับ
First blood. Double kill.
ตายหนึ่ง ไปยิงอยู่ด้านหลังอุ้ยมันยิงป๊า
ไหวไหมครับ
โอ้โหมันอยู่ตรงนี้โอ้ยมันเอาเรื่องมันอยู่ตัวคนเดียวมันลงไปข้างล่างแล้วโต้
อุ้ยมันไม่ตาย เพื่อน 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 อุ้ย เย้ชนะแล้วนะครับ
ดีนะเพื่อนกดทุบ
ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ